ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไป โปรดสดับการแนะนำในเรื่องการเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าการแนะนำกันในระยะนี้ก็จะถือเอาบุคคลตัวอย่างเป็นสำคัญ เพราะว่าหลักวิชาสำคัญใหญ่ๆทั้งหมดท่านสดับกันมาแล้วเช่นมหาสติปัฏฐานสูตร และกรรมฐาน40นิวรณ์5นิวาจริต6แล้วก็ปกิณกะต่างๆก็พูดกันมาหมด <coughs> แต่คืนพูดไปพูดมามันก็ไม่มีอะไรในการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าเราจะเอากันจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีกำลังใจเข้มแข็งที่อย่างเดียว ไม่ยอมก้มหัวให้แก่กิเลสมันก็หมดเรื่อง ทุกอย่างมันอยู่ที่กำลังใจไม่ใช่เรื่องของกาย ฉะนั้นนักเจริญพระกรรมฐานที่ไปสนใจกับกายมันยังไกลจากความเป็นจริงมาก คือเรื่องของกายทั้งหมดอย่าไปสนใจมัน ถ้าเราไปสนใจกับกายว่าต้องนั่งท่านั้นต้องนอนท่านี้ต้องเดินท่านั้นต้องยืนท่านี้ก็เสร็จ อย่างนั้นเขาเรียกกันว่าฝึกกาย การบรรลุมรรคผลการทรงฌานสมาบัติ เขาไม่ได้เอากายไปบรรลุเขาไม่ได้เขาเอากายไปไม่ได้ฌานสมาบัติ ผลที่จะพึงได้จากการเจริญพระกรรมฐานเพื่อหวังความเป็นสุขมันอยู่ที่จิต ตามที่ฟังมาแล้วเรื่องพระโพธิละ เมื่อคืนนี้ที่เณรบอกกับท่านบอกว่า จงปิดทวารทั้งห้าเสียให้หมดเปิดไว้ทวารเดียวคือมโนทวาร เป็นอันว่าเราจะบรรลุมรรคบรรลุผลก็ดี จะทรงฌานโลกีก็ดี จะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ก็ดี หรือว่าจะเป็นคนระยำปั๊มเปแบบไรก็ดีมันอยู่ที่ใจตัวเดียว ถ้าใจของเราพ้นจากสภาวะเป็นทาสของกิเลส เมื่อเราสามารถชนะกิเลสได้เราก็เป็นพระอรหันต์ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารสอนเราในสอนให้รู้จัก คุณค่าในการใช้กำลังใจ ตามที่ท่านทราบมาแล้วในบารมี10บารมี10ก็หมายกันถึงว่าการทำกำลังใจให้เต็มบารมีนี่แปลว่าเต็ม ว่าเอากันจริงๆจังๆก็ไม่รู้ว่าเต็มตรงไหนอะไรมันเต็ม ในที่สุดเราก็มาจับกันได้ว่าใช้กำลังใจเต็มเท่านั้น ถ้ากำลังของใจของท่านเต็มในบารมี10เรื่องความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องคุยกัน เพราะเป็นแล้ว ความจริงถ้าฝึกบารมี10ไปครบ10ไปครบถ้วนก็เป็นพระอรหันต์ได้ แล้วคนที่จะเป็นพระอรหันต์ก็ต้องอาศัยบารมี10นั่นเองถ้าขาดบารมี10บกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อย่าเพิ่งคิดว่าแม้แต่พระโสดาบันก็เป็นไม่ได้ เป็นอันว่าบารมี10ถ้าประจำใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายท่านใดอยู่เป็นปกติ ท่านผู้นั้นก็ถือว่าเข้าถึงที่สุดแห่งหลักสูตรในพระพุทธศาสนา วันนี้ก็มานั่งฟังเรื่องพระตัวอย่าง พระตัวอย่างนี้ท่านก็ให้นามว่าภิกษุ500รูป แต่ว่า เบื้องต้นได้เขียนไว้บอกว่าภิกษุเรื่องของภิกษุประมาณ500รูป นี่ท่านใช้คำว่าประมาณ เพราะศัพท์ว่า500นี่ผมเห็นว่าจะเป็นสาธารณะเกินไป โจรก็โจร500พระก็พระ500บางทีจะเป็นคำนิยมสำหรับในสมัยนั้น ว่าอะไรอะไรมันมากสักหน่อยก็ยก500ขึ้นเป็นที่ตั้ง เพราะอะไรเพราะว่าสมัยนั้นเขานับโกดนับแสนกันเขานับโกดเขาไม่ได้นับล้านนับแสน ทรัพย์สินบุคคลที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ต้องมีทรัพย์ตั้งแต่80โกดขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า80โกดมาถึง40โกดเขาเรียกกันว่าอนุเศรษฐี ต่ำลงมากว่านั้นเขาเรียกว่าคหบดี ทีนี้คำว่า500จึงเป็นของเล็กอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา แต่บอกว่าเมื่อเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็หาหญิงที่เป็นบริวารให้500ความจริง500นี่ เห็นจะเป็น500ดี ไม่ใช่500เลว ที่เราด่ากันว่า500 500นั้นมันเป็นเพศ500เลว ฟังเรื่องราวของท่านต่อไป ตามพระบาลีกล่าวว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตมารทรงปรารภภิกษุประมาณ500รูปให้เป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่าวัสสิกาวิยะปุพพานิเป็นต้น เรื่องนี้สั้นนิดเดียว ตามพระบาลีที่พระอานนท์ได้ทรงกล่าว ว่าดังได้สดับมาแล้ว คำนี้นะเป็นความฉลาดของพระอานนท์ ท่านยกตนว่าเรื่องนี้ท่านไม่ได้รู้เองท่านได้ฟังมาจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแสดง จำไว้ด้วยนะครับ จริยาของพระอานนท์นี่จำท่านไว้ ท่านจะไม่ยอมกล่าวว่าธรรมะเรื่องนี้ท่านรู้มาแล้ว ท่านจะใช้คำว่าได้ยินมาแล้วอย่างนี้ คำว่าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เรียนพระกรรมฐานในสำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ต่างคนต่างก็บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่า สมณธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องสงบระงับจากกิเลส สมณะแปลว่าสงบสมณะแปลว่าลอยแล้วซึ่งบาป ทำบาปให้มันพ้นไปจากใจบาปก็คือความชั่วได้แก่กิเลส ในตอนหนึ่ง ท่านกำลังนั่งเจริญพระกรรมฐานกันอยู่ คำว่าเจริญพระกรรมฐาน ขอได้โปรดทราบว่าไม่ใช่นั่งหลับตากันเสมอ กรรมฐานหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ เพราะว่าเราสามารถจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตถึงคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ทรงตรัสว่าใช้อารมณ์แบบนี้กิเลสจะพินาศไป ฉะนั้นเวลาที่เราเจริญกรรมฐานตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ไม่ใช่ว่าจะต้องนั่งหลับตาเสมอไปเรื่องหลับตาจริงๆผมว่ายังไม่เก่ง คนที่หลับตาเก่งนานๆจะนึกว่าจะได้กรรมฐานดีผมไม่เชื่อ ว่าถ้าจะดีจริงๆมันต้องดีทั้งหลับตาแล้วก็ดีทั้งลืมตา ดีทั้งอยู่ในที่สงัดแล้วดีทั้งอยู่ในที่เกลือกกลั้วไปด้วยประชาชน ดีทั้งที่เวลาร่างกายปกติแล้วก็ดีทั้งเวลาร่างกายไม่ปกติ อารมณ์ต้องดีทั้งในขณะที่เราฟังคำสรรเสริญแล้วก็ดีในขณะที่คนเขาด่าเรา อารมณ์ของเราจะต้องสม่ำเสมอกันไม่ขึ้นไม่ลง ใครเขาสรรเสริญก็เฉย ใครเขานินทาว่าร้ายก็เฉย อารมณ์เงียบสงัดเสียงเงียบสงัดเราก็เฉย เสียงจอกแจกจอแจโวยวายเราก็เฉย ลงเฉยซะหมดมันก็หมดเรื่องกัน นี่การเจริญพระกรรมฐานน่ะ ถ้าเราจะเหาะเข้าป่าเข้าดงอันนี้ผมไม่ได้ว่าพระที่จะเข้าป่านะ ความจริงผมก็เข้าป่ามาแล้วตั้ง10 ปี แต่ว่าไม่เต็ม10 ปีหนึ่ง6 เดือนมั่ง7 เดือนมั่ง4 เดือนมั่ง5 เดือนมั่งแต่3 เดือนไม่มี เข้าป่าก็เข้ามาจริงๆแต่ความจริงเข้าป่าไม่ยักเก่ง ไอ้ที่มันจะพอรู้สึกตัวว่าพอจะใช้ได้กับเขามั่งนี่มันในบ้านในเมือง ต้องเอาอารมณ์เข้ามาสู้กับความจริงทุกอย่าง เพราะว่าเราเป็นทหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งกองทัพขึ้นเรียกว่ากองทัพธรรมห้ำหั่นกับกิเลสตัดให้มันเป็นสมุจเฉทประหาร มันพังเท่าไรก็พังไป ถ้ามันไม่พังเราก็พังไอ้นี่มันจะไม่จบที่เรื่องนี้หน้ากระดาษเดียวจะไม่จบซะแล้ว เป็นอันว่าเวลาที่ท่านเข้าไปเจริญสมณธรรมในป่า เห็นดอกมะลิ ที่มีกลีบบาน แต่แล้วเป็นกลีบบานตั้งแต่เวลาเช้าตรู่ เอ๊ะท่านว่ายังไงของท่าน เห็นดอกมะลิที่บานแล้วตั้งแต่เช้าตรู่ หลุดออกจากขั้วในเวลาเย็น หมายความตอนเช้าเห็นดอกมะลิบานสวยสง่าขาวสะอาด มองแล้วชื่นตาชื่นใจ แต่ว่าพอเวลาเย็น ไอ้เจ้าดอกมะลิดอกนั้น มันจะเริ่มแก่มาตั้งแต่เช้านะแก่มาทีละนิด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  พอตกเย็นมันก็ง่อม พอง่อมแล้วมันก็หล่นจากขั้ว ในเวลาตอนเย็น ท่านจึงพากันพยายาม คิด เอาดอกมะลิเป็นครู แต่ความจริงนี่พระที่ท่านเจริญสมณธรรม ที่จะได้ดีกันจริงๆถ้าเกาะตำราเกาะครูบาอาจารย์อยู่เสมอไม่มีทางได้ดี ถ้าจะได้ดีกันจริงๆก็ต้องใช้ปัญญาของตัวเองเป็นสำคัญ เอาดอกมะลิเป็นครูที่เขาเนี่ย จึงพยายาม ได้หวังว่าพวกเราจะต้องหลุดพ้นจากกิเลสมีราคะเป็นต้น ก่อนกว่าดอกไม้ทั้งหลายที่จะพึงหลุดออกจากขั้วนั่นแน่ เอาเป็นคู่แข่งขันก็ดอกมะลิเสร็จแล้วนี่แน่จริงๆ ท่านคิดว่าดอกมะลิมันบานตอนเช้า แล้วมันก็หลุดจากขั้วในตอนเย็น เห็นเข้าอย่างนั้นจึงเกิดวิริยะจะถือว่ามานะไม่ถูกนะ เป็นวิริยะคือความเพียรตัดสินใจ ว่าดอกมะลิมันบานเวลาเช้าได้มันก็หลุดไปในเวลาเย็นได้ ข้อนี้มีประมาณชั้นใดเราเป็นคน มีชีวิตจิตใจ เราจะต้องสามารถห้ามหันกิเลสทั้งหลายที่มีอยู่ในใจของเราให้เร็วกว่าดอกมะลิที่บานในเวลาเช้าแล้วก็หล่นในเวลาเย็น นี่หมายความว่าท่านคิดว่าลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้า และเราต้องสามารถจะตัดกิเลสมีราคะโทสะโมหะทั้งหมดทั้งสามประการ ให้มันพ้นไปจากใจซึ่งใช้เวลายังไม่ถึงเวลาเย็น ต้องก่อนดอกมะลินั้น เอาดูท่านท่านจะว่ากันยังไง ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูภิกษุเหล่านั้น เห็นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาว่าภิกษุพึงพยายามเพื่อหลุดพ้นจากวัฏทุกข์ ให้ได้ดุจจะดอกไม้ที่หลุดจากขั้วฉันนั้น แล้วก็ทรงประทับพ้นอยู่ที่นั่งพระคันธกุฎีนั่นเอง ทรงเปล่งฉับพรรณรังสีรัศมีหกประการไปเฉพาะหน้าบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็มีภาพเหมือนกับองค์สมเด็จพระภควันประทับอยู่ที่หน้าพระทั้งหลายไม่ใช่บนหน้านะข้างหน้า และองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงปลดเปลื้องราคะและโทสะเสีย เหมือนดอกมะลิ เครือปล่อย ดอกทั้งหลายที่เหี่ยวและหล่นลงไปฉะนั้น นี่เป็นพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัส ท่านกล่าวว่าเมื่อจบพระธรรมเทศนาพระทั้งหลายทั้งหมดประมาณ500รูป ก็ได้สำเร็จอรหัตผลแล้วดังนี้ นี่ความจริงฟังอยู่แล้วสมัยนั้นท่านฟังเทศไม่มาก ท่านฟังคำสั่งคำสอนไม่มากท่านก็ได้บรรลุอรหันต์กัน แล้วก็สมัยนี้มักจะมีคนชอบพูดกันว่าคนสมัยนั้นท่านมีบารมีเต็ม เมื่อมีบารมีเต็มแล้วท่านฟังเทศท่านก็สำเร็จง่ายๆ คราวนี้ถ้าเราจะเป็นคนเต็มมั่งจะว่ายังไง ใครจะมานั่งขัดคอเราว่าถ้าเราจะเป็นคนมีบารมีเต็มบ้าง ใครจะควักเป็นก้างขวางคอเรา ผมได้บอกแก่ท่านแล้วว่าคำว่าเต็มแล้วคำว่าบารมีเต็มก็หมายถึงว่ามีกำลังใจเต็ม เต็มในบารมี10ประการคราวนี้เรามาพูดกันเฉพาะบรรดาพระ500รูป ท่านเห็นดอกมะลิ แล้วเอาดอกมะลิเป็นครู ตอนนี้ก็ยังต้องถือว่าท่านมีบารมีมะลิเต็ม นี่ไหม <coughs> นี่ดีไม่ดีจะบอกว่าผมไม่ดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรเสีย จะหาว่าดัดก็ดัดจะหาว่าแต่งก็แต่งจะหาว่าแปลงว่าแปลงจะหาว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยน มันจะเปลี่ยนมันจะแปลงไปยังไงก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจอมไตรบรมศาสดาทั้งแต่กับพระอย่างนั้น ท่านบอกว่าจงดูตัวอย่างดอกมะลิ และก็จงเอาชนะดอกมะลิดอกมะลิมันเกิดขึ้นได้มีความสวยสดงดงามในเบื้องต้น มันก็ทรุดโทรมร่อยหรอมาตามลำดับในที่สุดมันก็ร่วงหล่นชั้นใด แม้พวกเธอทั้งหลายจงสร้างกำลังใจของพวกเธอ ให้มีความเบิกบานเช่นเดียวกับดอกมะลิในยามเช้า และก็สังหารกิเลสที่มันพอกพูนขึ้นมามีความงามมาเสมอกัน ห้ามหันมันให้พินาศไปในเมื่อเวลาใกล้จะเย็นและก่อนเย็น นี่ได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงทำลายโทราคะและโทสะไม่ยักบอกว่าโมหะนะ ดีไม่ดีที่นักปราชญ์ปัจจุบันจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเทศขาดไปซะแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเทศแต่เพียงว่าให้พระตัดราคะกับโทสะสองประการ แล้วพระทั้งหลายเหล่านั้นทำตามก็สำเร็จอรหัตผล นี่ถ้าบรรดาท่านสาธุชน ติดตำราเกินไปก็จะกล่าวคำคัดค้านองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาว่าตรัสน้อย เทศไม่ครบถ้วน แต่ความจริงพวกเราฟังกันมามากแล้วที่ผมเคยบอกว่าถ้าราคะหรือว่าโลภะมันสิ้นไป โทสะพยาบาทมันสิ้นไปโมหะมันจะอยู่ได้ที่ไหน โมหะไม่ต้องเป็นทำไปทำลายเพราะเหยื่อหรือพื้นฐานของมันไม่มีมันไม่รู้จะยืนอยู่ที่ไหนมันก็พังตายไปเอง คราวนี้เราก็มานั่งดูกำลังใจของเรา ว่าเวลานี้ราคะมันเกิดขึ้นกับใจแล้วหรือยัง ไม่ต้องตอบได้ไหม เวลาอาบน้ำชำระร่างกายก็ดูซะจนหมดจด เช็ดที่โน่นถูที่นี่ดูให้มันดีทุกอย่าง เวลาเลิกจากอาบน้ำก็เช็ดกายดีผัดแป้งแต่งตัว สีนั้นจะเหมาะไหมสีนี้จะดีไหม สวดทรงของผ้าชุดนี้จะเหมาะสำหรับเราไหมเนื้อเวลานี้สีเนื้อมันเป็นยังไง ใช้ผ้าอะไรมันจะเหมาะกับเนื้อ อาการอย่างนี้เป็นอาการของราคะ และราคะถ้ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เราจะตัดด้วยอะไร ถ้าเรามีกำลังใจจริงไม่ต้องตัดมาก ก็นั่งดูตัวเราสิว่าไอ้ตัวเรานี่มันสะอาดหรือสกปรก เราไม่ต้องไปดูตับไตไส้พุง ดูผิวหนังข้างนอกที่มันสกปรกนี่แหละ ว่ามันสะอาดหรือสกปรก ถ้าสะอาดจริงๆแล้วก็ไปอาบน้ำทำไม ชำระร่างกายทำไม ไอ้การชำระร่างกายแสดงว่าเราทำลายของสกปรกใช่ไหม ในเมื่อเราตั้งใจทำลายของสกปรก ก็แสดงว่าร่างกายของเรามันสกปรก ถ้าร่างกายของเราสกปรกผ้าของเราที่ว่าสวยที่สุดดีที่สุดสะอาดที่สุด เราเคยต้องซักต้องชำระล้างความสกปรกของผ้ามาหรือเปล่า ถ้าผ้ามันสะอาดจริงๆมันดีจริงๆซื้อมาแล้วตั้งแต่นุ่งไปใช้ไปถึงมันขาดไม่ต้องซักน้ำ แต่นี่ถ้าไม่ชำระมันไม่กี่วันมันก็ทนไม่ไหวเพราะเหงื่อใครของเราเข้ามาจับ นี่ความสกปรกภายนอกมันมีเพียงนี้ ถ้าภายในที่เป็นต้นสายแห่งการสกปรกมันจะสกปรกเพียงไหน แล้วก็ดูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่ามีอะไรบ้างที่มันสะอาด ที่มันมีแล้วไม่ต้องชำระไม่ต้องล้างไม่ต้องปัดไม่ต้องสีไม่ต้องขัดต้องสีมันจะมีแต่ความสวยสดงดงามตลอดกาลตลอดสมัย เพชรนิลจินดาทั้งหลายที่ว่าสวยสดงดงามนะไม่ชำระไม่ล้างไม่ทำความสะอาดมันจะผ่องใสเสมอไปหรือเปล่า เอาคิดกันตรงนี้นะ อันนี้สมมติว่าหญิงจะรักชายชายจะรักหญิง หวังจะแอบอิงเข้ามาเป็นคู่ครอง คิดบ้างหรือเปล่าว่าคนที่เรารักนั้นสะอาดหรือว่าสกปรก คนทุกคนรักความสะอาดแต่ว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสกปรกแล้วเอาจิตเข้าไปผูกพันมันทำไม ที่พูดอย่างนี้ถ้าเรียกเป็นกรรมฐาน เขาก็ถือว่าเป็นกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานควบกัน ไม่ต้องไปนั่งหรอกว่าท้องไม่จะขึ้นอืดมีสีเขียวน้ำเหลืองไหลไม่ต้องนั่งดูมันลืมตาดูไม่ต้องหลับตาดู ถ้าเราพยายามพิจารณาอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่จิตใจมันก็จะตกคลายราคะคือความรัก <coughs> ไม่เห็นยาก ไม่มีอะไรยากสักอย่าง ถ้าเราเป็นคนจริงที่ยังจะมีอะไรยากไอ้ที่มันยากนะเรามันไม่จริง มันชอบโกหกตัวเอง มาถึงด้านความโกรธความพยาบาทก็เหมือนกัน จะไปนั่งโกรธนั่งพยาบาทเขาทำไม นัตถิโลเกอนินทิโต คนที่เกิดมาในโลกที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายไม่มี ก็โลกนี้มันมีธรรมประจำอยู่8อย่างคือ1ได้ลาภ2เสื่อมลาภ แล้วก็3ได้ยศ4เสื่อมยศ5ได้สุข6ได้ทุกข์7ได้นินทา8ได้สรรเสริญ ผมพูดนี่มันจะเรียงหรือไม่เรียงผมไม่สำคัญไม่ถือเป็นแบบฉบับ เอาให้มันครบก็แล้วกัน ก็โลกนี้มันมีธรรมประจำอยู่8อย่าง เหมือนกับเราเดินอยู่กลางแดด ที่ไม่มีร่มไม่มีเงาแดดมันจะเผากายนี่ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไปบ่นไปว่าแดดเราก็จะกลายเป็นคนบ้าไม่ใช่คนดี ข้อนี้มีประมาณชั้นใด มันโลกธรรมทั้ง8ประการมันมีประจำใจของคนทั้งโลกเราจะนั่งหลบมันทำไม เอาใจเข้าไปสู้กับมันคำว่าสู้หมายความว่าไม่ยอมรับนับถือไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของมัน ลาภจะเกิดก็เชิญเกิด ลาภจะเสื่อมก็เชิญเสื่อม ยศถาบรรดาศักดิ์เขาให้ก็เอา เขาจะเอากลับไปก็ช่างเขา ใครอยากจะนินทาก็เชิญ ใครอยากจะสรรเสริญก็ช่าง ไม่หนักอกหนักใจความทุกข์ความลำบากร่างกายและจิตใจมันจะเกิดมาก็ตามที ความสุขในกามารมณ์นี้เราไม่สนใจหมดเรื่อง เป็นอันว่าทำใจได้เท่านี้มันก็หมดเรื่องเราไม่ติดอยู่ในโลกธรรม เราไม่ติดอยู่ในราคะเราไม่ติดอยู่ในโลภะโมหะมันจะเหลือที่ไหน ถ้าสามารถรักษากำลังใจได้เพียงเท่านี้ทุกท่านก็เป็นพระอรหันต์ นี่ความจริงเราก็พูดกันมาก ผมไม่เห็นมีอะไรพูดมาพูดไปมันก็ลงไอราคะโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะตัดได้แล้วก็ยกเลิกกัน มันก็จบกิจที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย มองดูเวลามันจะเลยไปหน่อยแล้วนี่ก็วันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านพโยคาวจรทุกท่าน ที่ตั้งใจเพื่อจะทำดีจงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม จงทำกำลังใจของท่านให้ชนะกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเพราะมันเป็นของไม่ยาก อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเวลาเลยแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย โดยที่ท่านทั้งหลายจะใช้อิริยาบถนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัยจนจะกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านจะเห็นสมควรสวัสดี